ตรัยโศก เล่าเรื่อง ผีตายโหงครูสมพร โดยตรัยโศกนริมน่าน เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วครับ ที่บ้านแม่ปะ ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด ชาวบ้านได้เผชิญกับความสะพรึงของผีตายโหงที่หลอกหลอนไม่เว้นวันร่วม สามสี่ เดือนเต็ม ซึ่งเรื่องนี้เจ้าตัวที่เป็นผีเองจะรู้ตัวหรือไม่ก็ยังสงสัยอยู่ ย้อนกลับไปราว สามสิบ ปีได้ เป็นเรื่องราวของครูสมพร ครูวัยกลางคนที่หากไม่นับเรื่องชอบสุราเป็นชีวิตจิตใจแล้วล่ะก็ เขาคือครูที่ดี เป็นพ่อ เป็นผัวที่ลูกเมียรักและเคารพเป็นที่สุด แม้จะบอกว่าครูสมพรชอบดื่มเหล้าเป็นอาจิน บางวันเมากลับบ้านมาได้ยังไงยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ แต่ครูสมพรไม่ใช่คนที่เมาแล้วพลาน ลูกเมียจะละเหี่ยใจก็เพียงห่วงเรื่องสุขภาพและการเดินทางเท่านั้น เพราะส่วนใหญ่แล้วเรียกว่าทุกวันถึงจะถูกครับ ครูสมพรจะนั่งดื่มกับนักการภารโรงบ้าง เพื่อนครูด้วยกันบ้าง สถานที่ก็เป็นบ้านพักครูหลังโรงเรียน บ้านพักนักการ ไม่ก็ร้านเจ๊กสี่ ชาวพม่าที่อ้างว่ามีเชื้อสายไทยจีน แต่หน้าตากับภาษาไม่เอ็นเอียงไปทางนั้นเลย ระยะทางจากโรงเรียนถึงบ้านพักส่วนตัวซึ่งไม่ใช่ของหลวง เป็นของครูสมพรโดยชอบธรรมถือกรรมสิทธิ์อย่างถูกต้อง แม้จะห่างกันเพียง สามสี่ กิโลเมตร แต่ก็เป็น สามสี่ กิโลเมตรที่มืดมิดเพราะไม่มีไฟรายทาง ครูสมพรมีพาหนะคู่ใจคันโปรดคือโนวาสีแดงเลือดนก ซึ่งระยะเวลาและแดดลมฝนทำให้สีเฟรมรถซีดและลอก ไฟหน้าจากที่เหลืองอยู่แล้วก็ยังเพิ่มระดับความเสื่อมสภาพ ด้วยอาการริบหรี่เต็มทนไม่ต่างจากแสงตะเกียง หากกลับบ้านก่อนตะวันตกดินซึ่งน้อยครั้งมากก็ดีไป ลูกเมียไม่ต้องห่วง แต่เจ้าตัวมักกลับค่ำๆมืดๆ ขี่โนวาสายไปมาน้อยๆ เลาะเลียบถนนมาช้าๆ นั่นละที่ลูกเมียเป็นห่วง กลัวว่าสักวันจะเกิดอุบัติเหตุเข้า แม้ประกันชีวิตและสวัสดิการในฐานะของผู้รับมรดกจะทำให้ไม่ลำบากไปอีกนานหากครูสมพรตาย แต่มันจะคุ้มไหมกับการที่ไม่มีเสาหลักของครอบครัวอยู่อีกต่อไปแล้ว และแล้ววันหนึ่งเรื่องที่ลูกเมียครูสมพรกลัวก็เกิดขึ้นจนได้ มันเป็นวันสุดท้ายของการทำงานเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนในช่วงภาคเรียนนั้น เด็กนักเรียนหลังสอบเสร็จก็ปิดเทอมเลย ส่วนครูนั้นต้องทำงานเอกสารต่ออีกร่วมอาทิตย์ เมื่องานที่หนักสมองเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ครูสมพรจะต้องฉลองร่วมกับนักการและครูผู้ตกที่นั่งเดียวกันเหน็ดเหนื่อยมาตลอดทั้งภาคเรียนอีกหลายคน จากเย็นเป็นค่ำจากค่ำเป็นดึก ราวสามทุ่มเศษต่างคนก็ต่างเมาได้ที่ เป็นเวลาอันสมควรแล้วที่จะแยกย้ายกลับบ้านใครบ้านมัน ครูสมพรเองก็เช่นกัน คร่อมโนวาคันเก่งสตาร์ทเครื่องได้ก็บิดหน้าตั้งจนแม้แต่เพื่อนครูและนักการยังท้วงว่าให้ขับขี่ช้าลงหน่อยไฟหน้าก็หรี่ ไฟรายทางก็ไม่มีซ้ำคนขับยังเมา ไม่มีเสียงตอบไม่มีชะงักไม่มีอาการใดๆเลยจากครูสมพร นอกจากขี่รถส่ายไปมาด้วยความเร็วที่นับว่ามากกว่าทุกครั้ง และคืนนั้นก็เป็นคืนสุดท้ายที่ครูสมพรจากไปด้วยอุบัติเหตุสยองโดยไม่ทันได้ร่ำลาลูกเมีย จะเป็นเพราะชะตาขาดหรือความผิดพลาดประการใดไม่ทราบได้ บังเอิญมีรถแทรกเตอร์ซึ่งบรรจุไม้ไผ่สำหรับทำราวปลูกผักเอาไว้เต็มลำ จอดเสียอยู่ข้างทางแต่ตัวคนขับนั้นไม่อยู่ ครูสมพรขี่รถมาด้วยความเร็วซ้ำทางยังมืด สุดท้ายทั้งคนทั้งรถก็เสียบคาอยู่กับไม้ไผ่ที่ตัดปลายจนแหลม กว่าจะมีคนมาพบก็ล่วงเข้าวันใหม่ตีสามกว่าเข้าไปแล้ว คนขับเจ้าของรถมีความผิดตามกฎหมายอย่างแน่นอนเรื่องความประมาท บรรทุกไม้แหลมเต็มคันแต่กลับไม่ติดสัญญาณเตือนใดๆจอดรถไว้แม้จะเป็นไหล่ทางแต่กลับไม่หากิ่งไม้หรือวัตถุอันมองเห็นได้ง่ายมาตั้งบอกให้ผู้ขับขี่ได้รับรู้ ส่วนครูสมพรก็ไม่มีสิ่งใดนอกจากคำไว้อาลัยจากเพื่อนครูและนักเรียนเท่านั้น เรื่องการตายอย่างน่าสยดสยองตัวพรุนเป็นรังผึ้งของครูสมพรว่าเป็นที่พูดถึงกันหนาหูแล้ว วิญญาณของแกนี่สิครับเป็นที่พูดถึงบ่อยยิ่งกว่า บริเวณที่เกิดเหตุมีบ้านเรือนทั้งสองฟากถนนประปราย ทุกๆคืนจะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์แว่วมาแต่ไกลและตามด้วยเสียงโครมณจุดนั้น ทั้งที่ท้องถนนอันมืดมิดนั้นว่างเปล่า มีคนใจกล้าโผล่หน้ามาดูหรือถึงกับซุ่มรอเพราะอยากจะรู้ว่าผีตายโหงที่ต้องตายแบบซ้ำซ้อนนั้นมันเป็นยังไง แต่ก็เท่านั้นมาแต่เสียงภาพไม่มา กลับกันคนที่ไม่อยากรู้อยากเห็นนั้นเล่าเจอจนไข้ขึ้น หากบังเอิญขับรถผ่านแถวนั้นในยามวิกาล จะพบข้าราชการท่านหนึ่งเดินเนิบช้าชิดไหลทางซ้ายมือท่ามกลางความมืด และเพราะเห็นใจจึงชะลอรถถามว่าเป็นใครจะไปที่ไหน สุดท้ายรถยังไม่ทันจอดสนิทดีก็มีอันต้องบิดคันเร่งจนแทบล้ม เพราะข้าราชการที่ว่าพอหันหน้ามาพบแต่บาดแผลเต็มไปหมด ทั้งเนื้อตัวหน้าตาเต็มไปด้วยรูขนาดเท่ามะนาวแป้น เลือดทะลักขาวคลุ้ง และพยายามจะพูดบางอย่างแต่ไม่สามารถทำความเข้าใจได้ เนื่องจากลำคอเองก็ถูกไม้ไผ่ลำใหญ่แทงทะลุจนบิดจะขาดร่องแร่ง พูดได้คำเดียวว่าน่ากลัวยิ่งนัก ใช่แต่คนนอกเท่านั้นที่เจอความเฮี้ยนของครูสมพร แม้แต่ลูกเมียเองก็ถึงกับอยู่บ้านไม่ได้ ทุกๆคืนจะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์แว่วมาตามทาง และมาดับเครื่องอย่างใต้ถุนบ้าน ต่อมาคืออาการบ้านไหวเหมือนคนเดินขึ้นกระไดมาด้วยอาการลงเท้าหนักๆ เว้นจังหวะตามวิสัยคนเมา เปิดไฟครัว เปิดตู้กับข้าว ทำทุกอย่างดังเช่นเมื่อครั้งมีชีวิตเคยทำ และสาเหตุที่ทั้งเมียและลูกต้องหนีตั้งแต่ศพเผาได้ยังไม่ทันครบเจ็ดวัน คืออาการทั้งหลายเหล่านั้นที่ครูสมพรกระทำเหมือนตอนมีชีวิต มันรวมถึงการเปิดประตูห้องเข้ามา เดินลากเท้าแสก แสก และเลิกมุ้งทำท่าจะเข้ามานอนด้วยนั่นเอง ให้รักกันปานจะกลืนกินแต่อีกฝ่ายเป็นผีใครมันจะไปทนไหวถูกต้องไหมล่ะครับ ครูสมพรเป็นครูสอนวิชาสังคม แน่นอนว่ารวมถึงวิชาจำพวกกพอ สรน และการเกษตรก็รวมอยู่ในนั้นด้วย เขาจึงชื่นชอบเหลือเกินกับการปลูกทั้งผักและผลไม้ และก็ห่วงพืชผลที่ตนเองเฝ้าประคบประหงมด้วยเช่นกัน เขาไม่ใช่คนตระหนี่ขี้เหนียว แต่ต้องขอกันดีๆ อยากกินพริกกินผัก มะม่วงขนุนเขาไม่ว่า ขอเพียงบอกให้รู้ว่าจะเข้ามาเอาเท่านั้น นั่นคือตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่หลังตายไปแล้วนี่สิ จะขอดีๆหรือไม่ขอก็ถูกหลอกคือกัน บางครั้งยืนนิ่งพิงต้นขนุนในสภาพเดียวกับตอนตาย นั่งอยู่บนคาคบมะม่วง ตวาดไล่ด้วยเสียง หรือจะเป็นเสียงบ่นงึมงำฟังไม่ได้สับเมื่อหญ้ารกสวนเพราะลูกเมียไม่อยู่ คนข้างบ้านนั่นแหละที่รับเคราะห์ไป เรียกว่าผีตายโหง จะตายแบบไหนก็เฮี้ยนได้สมยี่ห้อจริงๆ เรื่องนี้ถ่ายทอดโดยคุณแม่แดงอีกเช่นเคย ท่านเป็นคนแม่สอด และเคยไปเก็บผักในสวนของครูสมพรแล้วถูกตวาดไล่ทั้งที่เป็นช่วงบ่ายมาแล้วนั่นเอง